สวัสดีมิตรนักแฟนเกม FC Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับ Last XI นะครับ ก็มากันในคลิปที่ว่าด้วย Top 5 ตำแหน่ง Back 4 นะครับ ก็ Top 5 Defender ก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยที่ตำแหน่ง CB ก่อนนะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้ ต้องเป็นเปาโลมาดินีตัวแรกนะครับ ต้องยอมรับตรงๆว่าเปาโลมาดินีสำหรับผมนะ ยังไม่เคยจับนะครับ ทั้งร่าง 94 ร่าง 92 97 99 ยังไม่เคยเลยนะครับ ได้แต่เห็น stat เพราะว่าราคาไม่อาจเอื้อมนะครับ จริงๆสำหรับ มารินีแต่สำหรับกิจ TY เนี่ยมันมีการแลกแต้มเข้ามา 1,500 แต้ม ผมก็คาดหวังเหมือนกันว่า เปิดเพชรทุกวันเนี่ยมันจะได้แต้ม 1,500 เพื่อไปแลกมารินีมาใช้กันนะครับ แต่เราไปดู stat กันเลยดีกว่า มารินีนะครับมาด้วยความสูง 186 น้ำหนัก 83 ถือว่ารูปร่าง ไม่สูงมากสำหรับกองหลังนะครับ เท้า 45 ก็ ความเร็วมาที่ 109 เลยนะ แล้วก็ค่าตั้งรับ 126 ภาพร่างกาย 113 นะครับ ตำแหน่งรองที่เล่นได้จริงๆของมารินี่ก็คือเป็นตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ ก็สามารถสลับตำแหน่งเล่นได้ ใครจะเล่นแผนหลัง 3 ก็สามารถเอาไปเล่นซ้ายได้ ยืนตรงกลางก็ได้นะครับ แล้วก็ skill ที่ให้มาก็มี tackle ด้วยนะครับ พลังงานถือว่าใช้ได้นะ นี่ครับ นี่ดูค่าตั้งรับกับสภาพร่างกายแล้วกัน ถือว่าเกือบ 130 นะ โคตรเก่งนะครับสำหรับ stat ดูจาก stat แล้วกัน ผมยังไม่เคยจับจริงๆนะครับ มาดู work rate กลางสูงก็เป็น work rate พื้นฐานของกองหลังนะครับ ก็มากลางสูง แล้วก็ skill ก็จะเป็นเน้น tackle แล้วก็เตะลูกขวางสนามก็เหมือน cross ball นะครับ แต่จริงๆแล้วค่าการเปิดบอลของมารินี่ไม่ได้สูงมากนะครับ จุดเด่นจริงๆ ก็คือเรื่องของความเร็ว ค่าพลังตั้งรับ แล้วก็สภาพร่างกายสำหรับมารินี่ เปิดมาด้วยราคาวันแรกนะครับ ประมาณ 7,000M นะ วันนี้เหลือ 4,500 แล้ว โอเค ไปต่อกันที่ตัวที่ 2 ครับ ก็เป็นลิลิยองตูรามนะครับสำหรับตัวนี้ ราคาปัจจุบันเม็ดเทาอยู่ที่ 2,200 นะครับ ตูรามเนี่ย เมื่อกิจ 1 ปีมาในร่าง RB ครับ ถือว่าคมเลยนะ ร่าง RB นี่ผมจับอยู่เล่นอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ แต่ในร่าง TY เนี่ย มาในตำแหน่ง CB แล้วก็ตำแหน่งรองเป็น RB ถือว่า ทำมาทำถึงนะ สามารถเอาไปยืน จริงๆแล้วอ่ะยืน CB อ่ะดีนะครับ เพราะมีความเร็วความคล่องตัวสูง ค่าพลังตั้งรับโคตรสูงนะครับสำหรับ 125 แล้วก็ความสูงมา 182 แต่ตัวจะบางไปนิดนึงนะครับ มาที่น้ำหนัก 75 ตำแหน่งรองก็คือไปเล่น RB ได้ครับ ให้ skill เน้น tackle มาถือว่าสำหรับ CB และ RB ถือว่าใช้ได้เลย ความเร็วระดับนี้ถือว่าดีดีงามนะครับสำหรับตูราม แต่ผมว่าตูรามเนี่ยถ้ายืนจริงๆแล้วอ่ะแบ็คขวาจะฉายกว่าเพราะว่ามีความคล่องตัวรวดเร็วปราดเปรียวแล้วก็เน้น tackle ได้นะครับถ้าจะไปยืน CB เนี่ยเนื่องจากตัวมันบางมากๆก็ไม่แนะนำให้ไปยืน CB แต่สำหรับคนที่เล่นหลัง 3 3 5 2 ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็สามารถเอาตูรามมายืนคู่กลางก็ได้ครับยืนริมก็ได้ครับได้หมดสำหรับ CB ตูรามตัวนี้นะครับ โคตรถึง ดูค่าพลังตั้งรับแม่ง125ตั้งกาย121แข็งแรงจัดๆแล้วความเร็ว ดู sprint 113นะความเร็ว106ถือว่าไม่ช้านะครับสำหรับ กองหลังที่เป็น CB นะครับ ก็ work rate กลางสูงว่าเน้นตั้งรับแน่นอนแล้วก็มีเน้น tackle มาให้ด้วยนะครับ เป็นเดริยองตูราม ตัวต่อมา เนื่องจากมันเป็น top five ใช่ไหมแต่ว่าเนื่องจากกองหลังเนี่ยมันเยอะจัดแล้วมันมีหลายตัวที่ทิ้งไม่ได้จริงๆนะครับก็อาจจะรักพี่เสียดายน้องก็ไม่ต่อกันเลยมีประมาณ7ตัว ต่อมาเป็นลูซิโอครับตัวนี้ลูซิโอร่างบัลลงดอร์104มาในความสูง188น้ำหนัก84ถือว่ารูปร่างเท่ากับน้ำมันนะครับแต่ว่า หนากว่า ตัวจะบึกๆกว่าหน่อยนะครับ ความเร็วมาที่101แล้วก็มีพลังตั้งรับ113ร่างกาย115ก็ ตำแหน่งรองไม่มีนะครับแล้วก็ มี skill เน้น tackle กับโหม่งทรงพลังมาให้ด้วยสำหรับลูซิโอร่างนี้ ผมเล่นมา เกือบจะครบทุกร่างนะมั้งลูซิโอเนี่ยก็ตั้งแต่ร่าง89 88 89นะครับแล้วก็ขยับมาร่าง98แล้วก็มาเป็นตอนนี้จับร่าง103อยู่103เนี่ยเทียบแต่จริงๆนะผมลองเทียบกับเฟอร์ดินานด์นะ ยังขี่กว่าเฟอร์ดินานด์นิดหนึ่งนะครับสำหรับลูซิโอนะครับก็ดู stat กัน ก็ความเร็ว101สำหรับ CB ใน patch ปัจจุบันนี้นะครับความเร็ว100ถือว่าเป็นพื้นฐานที่ควรจะต้องมีนะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าประมาณ95บวกขึ้นมานะครับถือว่าโอเคแล้วแต่101ถือว่าดีเลยเล่นดีนะครับ ก็ครบเลยต่อไป ก็เป็น เวอร์จิลฟันไดครับตัวนี้ก็เป็นกองหลังลิเวอร์พูล มาด้วยความสูง193น้ำหนัก92ตัวโคตรใหญ่อยากจะจัดความเร็ว100อย่างที่ผมบอกนะครับ100เล่นได้ ก็เข้าหน้าตั้งรับ111ร่างกาย116ตัวนี้แข็งจัดนะครับแล้วก็เก็บกินลูกโหม่งหมดเลยนะลูกโหม่งนี้ได้เลย เก็บกินได้หมดเพราะมีโหม่งทรงพลังมาให้ด้วยทีเด็ดเตะมุมด้วยสำหรับฟันไดแล้วก็เรื่องลูกโหม่ง cross เข้ามาเนี่ยก็เก็บได้หมดนะครับสำหรับฟันไดก็ จุดเด่นจริงๆก็เรื่องลูกโหม่งทีเด็ดนะครับลูกโหม่งซับร่างกายแล้วก็ค่าพลังตั้งรับขาแข้งขายาว เก็บกินหมดนะ ลูกพื้นก็ได้ลูกโหม่งก็ได้นะครับ ดูจุดเด่นจริงๆก็คือสภาพร่างกายครับเหนือที่สุดก็คือ116นะเปิดมา116คุณสมบัติที่ให้มาก็มีส่งลูกไกลแล้วก็มีโหม่งทรงพลังมาให้ Work rate จะเป็นกลางสูงนะครับสำหรับเวอร์จิลฟันไดโตต่อมาเป็นยับสตัมนะครับ ตัวนี้ก็ตำนานแมนยู มาด้วยความสูง 191น้ำหนัก86ตัวนี้โคตรใหญ่นะครับถึกมากนะครับ ชนทีแม่งกระเด็นพังเลยครับ เลยครึ่งจอนะบอลแม่งกระเด็นกระเด้งขึ้นหน้าไปเลย ตัวนี้มาที่ความเร็ว 99 เป็นร่าง Trophy Titan ซึ่ง เทียบกับร่าง 103 นะครับ Trophy จะมีความเร็วมากกว่าประมาณ 5 หรือ 6 หน่วยโดยประมาณ นะแล้วก็ มีค่าพลังตั้งรับ 117 ทับร่างกาย114 ตัวนี้ไม่มีคุณสมบัติมาให้นะครับ ก็เป็นยับสตัมตัวนี้ จุดเด่นจริงๆก็มี 2 ค่านะครับ ก็เรื่องของ ค่าพลังตั้งรับ แล้วก็สภาพร่างกาย แล้วก็ฝีเท้าที่ประมาณ 99 นะครับนี่ work rate กลางสูงกองหลังพื้นฐานทั่วไปนะครับ ส่วนคุณสมบัติไม่มี จับสตัม ต่อมาก็เป็นตำนานแมนยูเหมือนกันนะครับ เป็นริโอเฟอร์ดินานด์นะตัวนี้ มาที่ OVR 105 นะครับ สูง 189 น้ำหนัก 87 ความเร็ว 103 ก็จุดเด่นอีกอันนึงก็ค่าพลังตั้งรับนะครับ 115 114 แต่ผมมองว่าเฟอร์ดินานด์เนี่ยโหม่งไม่ค่อยได้ ตัวสูงก็จริงนะ 189 ก็จริง แต่ว่าโหม่งไม่ค่อยจะโดนนะครับ แล้วก็ยืนตำแหน่ง มันจะลอยๆ แปลกๆ แล้วเวลาเราสวิตช์ตัวมาหรือแบบโดน counter attack มาเงี้ยเฟอร์ดินานด์มันจะวิ่งขึ้นมาก่อนเลย มันก็เลยแบบ เอาไว้เป็นตัวชนน่าจะดีนะครับสำหรับเฟอร์ดินานด์ก็ให้ skill มาครบนะ เน้น tackle โหม่งทรงพลังให้มาหมดเลยนะครับ ก็สำหรับผมก็จะไปยืนเป็นฝั่งขวาเป็นตัวชนก่อนนะครับ นี่ค่าพลัง จุดเด่นก็เนี่ยค่าพลังตั้งรับกับสภาพร่างกาย จุดอ่อนก็เรื่องของการเลี้ยงบอลการพลิกตัวนะครับ การยิงส่งบอลอะไรพวกนี้ นะครับ คุณสมบัติให้มาครบเลยเน้น tackle โหม่งทรงพลังแล้วก็ work rate กลางสูง work rate มันเป็นกลางสูงแต่ว่ามันจะยืนลอยกว่าชาวบ้านนิดนึงนะครับสำหรับริโอเฟอร์ดินานด์เนาะ ต่อมาเป็นตัวสุดท้ายนะทิ้งไม่ได้จริงๆตัวนี้ก็เป็นโลลองบลองนะครับตำนานแมนยูเหมือนกันมาเล่นแมนยูพักหนึ่งนะครับ โลลองบองเนี่ยผมเล่นมาตั้งแต่ร่างน่าจะร่าง 89 นะครับโลลองบอง เปิดภาคมา ภาพรวมดีนะตัวสูงแข้งขายาว เบียดได้แต่ว่าลูกโหม่งจะด้อยมากนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยสำหรับร่างนี้นะ ผมมองว่าลูกโหม่งโอเคนะครับ กระโดดได้อยู่แล้วก็โหม่งได้อยู่ แต่ว่าคุณสมบัติพื้นฐานที่ให้มาคือไม่มีอะไรเลยนะครับ work rate ก็เป็นกลางสูงกันแต่ก็จะยืนสูงสำหรับโรลองบองนะ จุดเด่นคือค่าพลังตั้งรับครับแข้งขายาวดักบอลโคตรดี ตัวนี้ก็เอาไว้เป็นตัวดักบอลหรือเป็นตัวชนก็ได้ครับ เนื่องจากมีความเร็ว นะไปยืนฝั่งไหนก็ได้สำหรับ ส่วนของ CB ก็ 7 ตัวครบแล้วนะครับ CB ต่อไปเราไปที่ LB ครับผมก็เรียงมาให้ LB ก็มี 5 ตัวเนาะ ก็ สำหรับตัวแรกก็เป็น จาลูก้าซัมรอตต้านะครับเพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะครับก็ TOTY วีที่2นะครับซัมรอตต้าตัวนี้เป็น LB 2 เท้าเล่น RB ก็ได้นะครับ โคตรเจ๋งนะครับผมจับมาแล้วตอนล่างไลวอลกิจไลวอลนะครับก็ เล่นดีนะครับเท้า5เติมไม่พักเหมือนกันครับซัมบอต้านะเติมจัดเติมไม่พัก ฝีเท้ามา116ครับโคตรดีนะครับรูปร่างเนี่ยโอเคสำหรับ LB นะ รูปร่าง181น้ำหนัก76ถือว่ารูปร่างที่สมส่วนนะครับวิ่งเร็วคล่องตัวนะครับ ก็ค่าพลังตั้งรับ110เนี่ยร่างกาย98ถือว่ายังโอเคอยู่แล้วก็ skill ที่ให้มาจะเป็นเน้น tackle แล้วก็ส่งลูกไกลใช่ไหม ตัวนี้จะเป็นอ๋อยิงไกลนะครับก็จาลูก้าซันบอตต้านะครับ skill 4ดาวด้วย ก็อัตราบุกสูงกลางก็ชัดเจนนะครับเติมจัดจ๋านะครับสำหรับเกมบุกก็ยันหน้ากรอบนะครับผมเคยเล่นแล้วตัวนี้แม่งวิ่งขึ้นไปยิงเลย นะก็ถือว่า ต้องยกให้เป็นโนหนึ่งแล้วกันแต่ว่าก็สายเติมก็เราก็ต้องระวังนิดนึงเรื่องของการเติมเกมรุกของเขานะครับต่อมาจะเป็นเมนดี้นะครับ เมนดี้ผมจับร่าง100มาแล้วเคยลองเปลี่ยนจากเตโอมาเป็นเมนดี้ร่าง100นะครับถือว่า ก็เติมไม่พักเหมือนกันนะสำหรับเมนดี้นะครับก็มาในส่วนสูง น้ำหนัก ใกล้เคียงกับซันบอสเลยนะครับเท้า55เหมือนกัน แต่สิ่งที่มันด้อยกว่าซันบอสก็คือเรื่องของค่าพลังตั้งรับนะครับแล้วก็คุณสมบัติที่ไม่มีอะไรให้เลยสำหรับเมนดี้ แต่ว่าพลังงานล้นเหลือนะ5ดาว นะครับ จุดเด่นของเมนดี้ก็คือความเร็วนะครับแล้วก็เติมเกมบุก ชัดๆนะครับก็ work rate สูงๆชัดเจน ก็ถ้าใครเล่นก็ต้องระวังเรื่องของการเติมเกมบุกแล้วลงไม่ทันนะครับ2ตัวจะเป็นบุกล้วนเลยนะ โอเคต่อมาเป็น เตโอครับตัวนี้ก็เป็นแบ็กซ้าย meta ตลอดกาลของเรานะครับเตโอเอร์นันเดสนะครับก็ความเร็ว118เลี้ยงบอล104ตั้งรับ99แล้วก็สภาพร่างกาย102ให้ดูเตโอตรงนี้ครับก็คือ เตโอเนี่ยจะเป็นแบ็กเติมเกมบุกในชีวิตจริงนะก็จะเติมเกมบุกวิ่งสุดเลยนะครับก็ในเกมก็จะให้มาเป็นค่าตั้งรับจะน้อยนะครับ แต่ส่วนสูงเนี่ยสูงกว่า2ตัวแรกที่พูดมาก็คือ184น้ำหนัก81ก็หนากว่าสูงกว่านะครับแต่เท้าจะเป็น53นะครับสำหรับเตโอตัวนี้พลังงานล้นเหลือไม่ต้องพูดถึง skill 4ดาวเอาตัวรอดได้แน่นอน นะครับ ก็จุดเด่นของเตโอคือความเร็วแล้วก็รูปร่างสูงใหญ่ที่สามารถหม่งได้แต่ค่าพลังกระโดดกับหม่งไม่ค่อยดีนะลองดูนะครับกระโดดกับหม่งไม่ดี เนาะ นี่คือเป็น work rate สูงสูงครับ เติมจัดลงจัดเหมือนกัน แต่ว่าขึ้นลงทันนะสำหรับเตโอ ก็ skill ที่ให้มาก็จะเป็นทุ่มลูกไกล แล้วก็เตะขวางสนามแล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลนะครับสำหรับเตโอเอร์นันเดส ตัวต่อมาตัวนี้ผมนำเสนอจัดๆนะครับสำหรับโรเบโตคาร์ลอส103 ตัวนี้นะครับร่าง 104 ยังสู้ไม่ได้นะครับโรเบโตคาร์ลอสตัวนี้ ก็ฝีเท้าถือว่าทำมา 111 วิ่งทัน เบียดได้ทันได้หมดนะครับ แล้วก็ค่าตั้งรับ 101 ตัวนี้ภาพรวมดีหมดสำหรับแบ็คแต่ว่าข้อเสียจริงๆก็เรื่องของรูปร่างที่มันเล็กกว่า แต่ว่า ไอ้เล็กกว่าเนี่ยมันแลกมาด้วยค่าพลังตั้งรับครับ แล้วก็ค่าร่างกายด้วยแล้วก็ skill ที่ให้มานี่ครบเลย 168 น้ำหนัก 69 ตัวนี้นิดเดียวนะครับ แต่ว่าทีเด็ดของโรเบโตคาร์ลอสจริงๆเนี่ยมันคือ การยิงฟรีคิกกับเตะมุมครับแม่งโคตรแม่นนะสำหรับโรเบโตคาร์ลอส ผมยังไม่อยากเปลี่ยนเลยครับ มันจำเป็นต้องเปลี่ยนแล้วแต่ว่ายังใช้103อยู่นะมันยังดีอยู่นะครับ ก็เรื่องการส่งบอลเรื่องของการเปิดบอลเส้นโค้งเห็นปะ เส้นโค้งเปิดบอลฟรีคิกนะครับ ก็100 up หมดเลยนะครับ ก็เสียอย่างเดียวเรื่องของตัวเล็กนั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดจังหวะเราวิ่ง speed มาพร้อมกันเนี่ยตีคู่กันมาเนี่ยบอกเลยว่า เบียดชนได้หมดกระเด็นหมดนะครับสำหรับโรเบโตคาร์ลอส ต่อมาเป็นตัวสุดท้าย ของ top 5 LB นะครับ ก็ผมให้เป็น เดวี่นะครับอัลฟองโซเดวี่จากบาเยิร์นมิวนิกนะ ก็ตัวนี้ speed จัดจ้านนะครับ รูปร่างก็สูงที่สุดในบรรดาที่ผมแนะนำมาเลย 185 น้ำหนัก 77 ตัวบางนิดนึงนะครับ เท้า 53 ฝีเท้า 120 เอาเลี้ยงบอล 111 ตั้งรับ 101 ถ้าร่างกาย 92 ถือว่า ภาพรวมของ stat ที่ให้มาเนี่ยมั่งดีจริงๆนะ แต่ว่าการเล่นจริงๆเนี่ยเขาเหมาะกับ LM มากกว่า เพราะว่า ถ้าไปดูที่ work rate นะครับ ดูที่ work rate ก็จะเป็นสูงกลางก็เติมไม่พักเหมือนกัน ส่วน skill ที่ให้มาก็ไม่มี skill เกี่ยวกับการตั้งรับเลยนะครับ ก็จะเป็นบุกอย่างเดียวเลย เราไปดูค่าพลังก็ได้นะครับ ก็ความเร็วเนี่ย 120 121 เลี้ยงบอล 111 เลย ก็ แต่ยิงไม่ค่อยดีได้นะ ส่งบอลดีนะครับ ตั้งรับก็ 101 ก็ถือว่ายังพอมี แล้วเรื่องลูกโหม่งก็ถือว่าด้อยจัดเลยนะครับ ถ้าถามว่า ผมเลยยกให้โรเบโตคาร์ลอสขึ้นมาเป็นอันดับ 4 นะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับ LB นะครับ ต่อมา เป็นตำแหน่งสุดท้ายเป็น RB Top 5 ของ RB กันนะครับ ก็ตัวแรกก็ต้องยกให้จริงๆอ่ะไมคอนกับคาฟูเนี่ยมันขี่กันอยู่ ผมก็ยกให้ไมคอนขึ้นแล้วกัน จริงๆมันขี่อยู่ใครขึ้น ตัวแรกก็ได้ครับ แต่ว่าผมให้ไมคอนเพราะว่า รูปร่างดีกว่า สูง 184น้ำหนัก 77 ก็สูงกว่าแต่บางนะครับ เท้า 45 ความเร็วที่ให้มา 112 ตัวเนี้ยจุดเด่นก็คือค่าเลี้ยงบอลกับตั้งรับแล้วก็สภาพร่างกายครับ แล้วก็ จริงๆ ไปดู work rate ก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ย work rate สูงๆครับก็เป็นเติมเกมบุกเหมือนกัน สายบุกเลยแต่ค่าพลังตั้งรับก็ดีนะครับสำหรับไมคอนตัวนี้ เลี้ยงบอลดีนะ106นะครับฝีเท้า112นะครับการตั้งรับ108เลยถ้าร่างกาย101ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับ แบ็คขวานะครับ มาต่อมาเป็น กิจวินเทอร์คู่กันเลยนะมีคาฟูกับซาเนตินะครับ คาฟูเราไปดูที่คาฟูกันก่อน คาฟูเนี่ยตัวเล็กกว่าไมคอนเพราะว่าคาฟูสูง176นะครับ ก็ฝีเท้า111ก็จะวิ่งช้ากว่าวิ่งเท่ากับโรเบโตคาร์ลอสเลยนะครับ ก็แต่คาฟูเนี่ยจะให้มาด้วยพลังตั้งรับที่113ซับร่างกาย107คือตัวนี้แข็งๆเลยนะครับสำหรับ แบ็คขวานะ พลังงาน5ดาว skill move 4ดาวเนี่ยทีเด็ดเลยเอาตัวรอดได้นะครับ ดู work rate กันก่อน work rate สูงๆเหมือนกันเติมสุดลงสุด skill เกมรับไม่มีมาให้เลยนะครับก็เป็นแบ็คสายบุก แบ็คขวาสายบุก2ตัวแล้วนะแบ็คขวาสายบุก2ตัวแล้ว นะครับ แต่ค่าพลังตั้งรับมันให้มาสูงนะแต่ว่า skill จะไม่สนับสนุนเกี่ยวกับการบุกเลยครับต่อมามาดูฮาเวียร์ซาเนตินะครับตัวนี้ แบ็คขวาทีมชาติอาร์เจนตินานะครับก็ มาด้วยความเร็ว111เหมือนกัน ก็การส่งบอลดีเลี้ยงบอลดีตั้งรับดีอันนี้ภาพรวมถือว่าเป็น stat แบบว่า ใช้งานได้กลางๆนะครับไม่ได้มีตรงไหนเป็นจุดเด่นเนาะ ตัวรูปร่างก็ไม่ได้สูงมากนะครับ แถมท่า skill ยัง2ดาวด้วยแต่ skill ที่ให้มาเนี่ยจะเป็น skill เน้น tackle นะฮะ จุดเด่นจริงๆในค่า stat จริงๆก็น่าจะเป็นเรื่องของความเร็วแล้วกัน ให้ที่ความเร็วแล้วก็เลี้ยงบอลแล้วก็การตั้งรับนะครับ มาดู work rate ก็จะเป็นสูงๆเหมือนกันเห็นไหมผมเคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าแบ็คขวาเนี่ยแม่งหายากมากที่จะเป็น แบ็คขวาธรรมชาติที่เป็นเกมรับนะครับส่วนใหญ่จะเป็นสูงๆทั้งหมดเลยนี่3ตัวแล้วก็ยังเป็นสูงๆทั้ง3ตัวเลยนะครับเนี่ยต่อมาเนี่ยตัวนี้เป็นตัวทีเด็ดเลย ผมมองว่าตูรามนะครับเป็นแบ็คขวาธรรมชาติที่เป็นเกมรับธรรมชาตินะครับก็รูปร่างดี ไม่ได้หนามากแต่มีความสูงครับ เร็วคล่องตัวนะครับฝีเท้า108ถือว่าไม่ช้านะครับแต่ว่า ถ้ามองกันจริงแล้วตัวเลขมันเหมือนช้าแต่ว่าเรื่องของเกมรับมันมาช่วยนะครับเกมรับ110ก็สภาพร่างกาย104สามารถเล่น CB ได้แต่ร่าง TY ก็จะเล่น CB เป็นร่างแรกนะครับก็ตำแหน่งรองจะเป็น RB ผมมองว่าตัวนี้ถ้าใครมีงบก็ไปตูราม TY แต่ถ้าใครงบน้อยก็มาตูราม1ปีนะครับ พันนิดๆนะเม็ดส้ม สำหรับแผนที่ฉายสำหรับตูรามตัวนี้ผมเชียร์จริงๆเลยก็คือหลัง3โคตรดีนะครับยืนตรงกลางก็ได้ยืนริมก็ได้ตูรามนี่เจ๋งๆนะครับมี skill เน้น tackle มาให้ด้วย ลิลิยองตูรามมาที่ตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้ก็รอฉายอยู่นะครับสำหรับคายวอลเกอร์ตัวนี้รอฉายเพราะว่ากิจ UCL เนี่ยมันต้องรอ ผ่านเข้ารอบก่อนนะครับก็โอกาสเข้ารอบของ จริงๆเข้ารอบไปแล้วล่ะของเมื่อคืนนี้เตะไปแล้ว แมนซิตี้เข้ารอบไปแล้วนะครับ แต่ว่ารอ VR ขึ้นเป็น105ก็ ไควอลเกอร์เป็นตัวแรกที่ผมเล่นเลยแบ็คขวาที่ตีเม็ดขึ้นเม็ดแดงเม็ดส้มนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าไควอลเกอร์แม่งเจ๋งตรงไหนก็ จริงๆ รูปร่างใหญ่มันทรงใกล้ๆไตโอนะครับ แต่ก่อนอ่ะผมจะใช้ไตโอคู่กับวอลเกอร์เล่นคู่เลยนะครับ ก็มีค่าเลี้ยงบอลที่ดี แต่ว่าตัวนี้จะเกมรับไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ สามารถเล่นเกมรุกได้ดี มาดูค่าพลัง ฝีเท้า 110 ความเร็วการวิ่ง 117 ก็คือ speed ปลาย 117 ถ้าวิ่งแข่งกันเนี่ย ถ้ามีพื้นที่นะครับ วอลเกอร์ก็เอาเรื่องนะ เอาอยู่นะ ผมเล่นอยู่แล้วก็ตัวหนาเบียดชนดีนะครับ ค่าเลี้ยงบอลดี เพราะว่าเป็นแบ็คสายบุกนะครับ ก็ work rate สูงสูงนะครับ เห็นไหมเห็นใต้ชื่อไปครับว่า มันจะมีเงื่อนไข UCL เพิ่ม OVR บวก2นะครับ ถ้าผ่านเข้ารอบเนาะ ก็มาลุ้นกันว่าถ้าวอลเกอร์ตัวนี้อัพ OVR ขึ้นมา2นะอาจจะเป็นขึ้นไประดับต้นๆของ top five ของแบ็คเลยก็ได้นะครับ skill ที่ให้มาก็เป็นทุ่มไกล ไม่ได้มี skill สนับสนุนเกมรับสักเท่าไหร่นะครับ ก็ตัวนี้ก็เติมเกมบุก แบ็คขวา 5 ตัวเนี่ย 4 ตัวรุกไปแล้วนะครับ ก็มีตัวเดียวก็เป็นตูรามที่เป็นสายเกมรับ เพื่อนต้องเลือกว่าจะเอาตูรามมายืน CB ก็ใช้ TY แต่ถ้าเกิดจะมายืนแบ็คขวาก็ใช้ RB ตัวที่เป็นการ์ดเขียวนะครับ มาสรุปกันครับ top 5 สำหรับ Defender ของเราครบทุกตำแหน่ง CB LB RB นะครับ ไปที่ Top 7 ของ CB นะครับ ก็ตัวแรกจะเป็นเปาโล มาลดินีตัวที่ 2 ก็จะเป็นลิยองตูรามนะครับ ต่อมาเป็นลูซิโอ เป็นฟานไดเป็นสตัมเป็นเฟอร์ดินา แล้วก็เป็นโรลองบลองนะครับ ต่อมาเป็นตำแหน่ง LB ตัวแรกก็จะเป็นจาลูก้าซัมลอตตานะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นเมนดี้ เป็นเตโอ เป็นโรเบโตคาร์ลอส เป็นอัลฟองโซเดวีนะครับ ต่อมาก็จะเป็น top 5 ของ RB ก็ยกให้ไมคอนขึ้นมาก่อน ต่อด้วยคาฟู ฮาเวียซาเนติ ลิลิยองตูรามนะครับ แล้วก็คายวอลเกอร์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป top 5 Defender ถ้าเพื่อนดูแล้วได้ไอเดียเกิดแรงบันดาลใจชอบตัวไหน ใช้ตัวไหนอยู่ตัวไหนดีไม่ดียังไง พิมพ์คุยกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกัน